สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Laurier Soft and Safe ผงซักฟอกเป่า Silver Nano Expert
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ Fight for Her เธอสั่งลุยในรอบแจ็คพอต รอบนี้นะฮะเป็นเกมแอนิเมชันที่คุณแผนจะต้องทำให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนดไว้นะฮะถ้าทำได้ คุณแหม่มของทุกอย่างที่คุณแหม่มอยากได้เนี่ยรับกลับบ้านไปให้หมดเลยนะครับตอนนี้มีอะไรมีสร้อยคอเนาะ
ครับ สร้อยคอ
สร้อยคอมีบัตรล่องเรือบุฟเฟ่
น้องเรือครับ
4ที่ 7,200 บาท120 วินาทีนะฮะกับเกมนี้ฮะเป่าโป่งพีระมิด
สำหรับเกมเป่าโป่งพีระมิดนะครับฝ่ายชายจะต้องเป่าลูกโป่งในแก้วและยกแก้วด้วยปากเพื่อไปเรียงซ้อนกันให้เป็นรูปพีระมิดโดยเรามีเวลาให้120 วินาทีและถ้าทำภารกิจนี้สำเร็จภรรยาจะได้รับของรางวัลที่สะสมไว้กลับบ้านไปทั้งหมดแต่หากทำไม่สำเร็จภรรยาจะได้ของรางวัลเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นตอนนี้ไปเอาใจช่วยพี่แผนพร้อมๆกันเลยครับ
เอาละ ตอนนี้พี่แผนเข้าใจกติกาแล้วนะครับพร้อมไหมครับพี่
ครับครับ พร้อมครับ
กำลังใจคนเดียวภรรยาคนเดียวพอไหมหรือว่าอยากได้ลูกๆมาอยู่ด้วย
ลูกด้วยครับ
มา
มามิ้นมาเร็วเร็ว
แม่มดไมมิน มาอยู่ข้างพ่อ
มาเลยมาเลย
มาช่วยพ่อเล็งหน่อย120 วินาทีพี่แผนต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
ดูมือก่อนเย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ
เย็นมาก
เย็นเจี๊ยบ เอาแล้วพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
120 วินาทีพี่แผนต้องทำให้สำเร็จจับเวลาครับลุย
เร็วเร็วเร็วสู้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 
โอเคไปไป
เร็ว
ไปไปไปได้แล้ว
เก่ง
วางเลยโอเค
ได้แล้ว
ไปเลย
เก่ง
ไปเลยไปเลย
เก่งมาก เป่า
หน่อย
เป่า
เอาไปเลย
เก่งเก่งไปเรื่อยๆเย้
ไป ไป ไปวางวางวาง ดีดีไปปล่อยเลยไปเลยไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย
เยี่ยม เป่า เป่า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 
ไปไปไป ไปเลยพี่ไปเลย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 ไปไหนก็ไป
เยี่ยม เป่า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 
พอสู้ๆเชียร์
เป่าเป่า เป่าเป่า
เฮ้ย ไหวไหมไหวไหมไม่ไหวแม่มอสช่วยพ่อหน่อยอยู่ไหนแล้ว
หมอนเป่า
เร็วเร็วเร็ว ไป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  วางวางวาง เอาใหม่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  ไปไปอุ้ย โอเคไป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 
ทุลักทุเลมากเลย เร็วเร็ว
ไปไป
เร็วเป่าเป่า
ไป ไม่ได้แล้วคนนี้ไม่ได้อันนี้หลุดหลุด มาไปไหนแล้ว
พ่อสู้ เป่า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 
มา
เป่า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 
วาง เออ
เป่า ได้ไหมเยี่ยม
เฮ้ย
หน้ามืด เป็นลม เป็นลม
เป็นไงบ้างฮะ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมาก
ครับ
จับโจรเหนื่อยกว่านี้นะพี่
ครับ
อันนี้เล่นเกมเฉยๆ
ครับ
พี่หอบขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ครับผมปั่นจักรยาน100 โลยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยครับ
<laughs> ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อยครอบครัวให้กำลังใจพี่แผนหน่อย
คุณทำได้คุณทำได้เก่งมาก
โอเค
โอ้โห
ในที่สุดคุณแผนก็ทำภารกิจเป่าโป่งพีระมิดสำเร็จครับทำให้ได้ของรางวัลที่สะสมไว้กลับบ้านไปทั้งหมดนั่นก็คือสร้อยคอทองคำและบัตรล่องเรือพร้อมบุฟเฟ่อาหารค่ำจำนวน4ที่และยังมีของรางวัลพิเศษจากทางรายการผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นแม่ยินดีด้วยนะครับ
ดีใจด้วยนะครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้คือความสนุกสนานน่ารักนะฮะที่คุณสามีทำเพื่อคุณภรรยาจริงๆ
ครอบครัว ครับ
นะครับผมพี่มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมวันนี้ที่พี่มารายการของเรา
ครับก็ คือจริงๆแล้วว่าเป็นรายการนี้เป็นรายการที่ดีนะครับมันทำให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับมันเป็นการ ถึงแม้เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เรามารายการนี้มันทำให้เราเข้าใจซึ่งกันและกันคนในครอบครัวทั้งหมดครับ
ครับผมอ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับและคุณสามีนะฮะที่นั่งชมอยู่ทางบ้านนะฮะอยากมาเป่าลูกโป่งอยากมาสู้เพื่อเมียตอนนี้พี่แผนหน้าแดงไปหมดแล้วครับผมนะฮะ
ความดันขึ้นเลยครับความดัน
ความดันขึ้นเลยนะฮะ ก็คิดว่าถ้าภรรยาของคุณเป็นภรรยาที่แสนดีและคุณมีความสามารถมากพอที่จะมาสู้เพื่อภรรยาก็สามารถติดตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแน่นอนที่สุดของรางวัลรออยู่ครับวันนี้ขอขอบคุณนะฮะครอบครัวพี่แผนและพี่แหม่มมากๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามรายการ Fight for Her เธอสั่งลุยได้ทุกวันศุกร์ 5:15 น.ทางช่อง 7 HD แห่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ไปดูทองไปดูทองไปดูทอง
ครับ
ขอขอบคุณเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter All New Suzuki XL7 ผงซักฟอกเป่า Silver Nano Expert